วันนี้เรามาดูดปลากันที่สุพรรณดีกว่าครับ
โอ้โห
ใช่เรือดำใช่ไหมเนี่ย
ทำไมทำไม โอ้
หลุดหูหน่อยเดียวเองเข้าหัวดิ
ตัว
ปั๊มตั้งนาน
โอ้โห
เฮ้ยโน่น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 มาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเว้ยเอาเฮ้ยสองตัวเลยเฮ้ย มาแล้วเขาดักไว้ให้แล้วนี่ไง ดักไว้ดิดักไว้อย่าไปเอาแล้วเอาแล้ว ตัวเร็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 วดิ
เอากล้องเพียงมันดิ เอากล้องเพียงมัน ไอ้เหนื่อย เอากล้องทุ่ง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยน้องไงตัวใหญ่มาก โอ้โอ้ยจริงเหรอเอาเฮ้ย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 เอาเฮ้ยใส่มาตัวใส่มาเร็ว
โอ้ยเฮีย
ใส่มา ได้ปะ เฮ้ยพี่ยิ้มได้ทายากเลย นี่ดู พี่น้องวิธีการขึ้นจากโคลนได้ไวที่สุด ดูไว้น้องๆ เป็นไงเป็นไง
ไวเลย
ไว สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel และวันนี้นะคะเราก็จะไปจับปลาใช้ชีวิตแบบเซียนหลัง
ใช่
เคยดูเปล่า
จะปลาอีกแล้วน้องตะลันกูยังไม่ได้ไปเลยมึงก็วนอ้อมไปอ้อมมาไม่ให้ไปตกปลา
นี่ไงก็พาไปจับปลาแล้วนี่ไง
มึงให้ไปสุ่มปลาน้องเขาใช้เบ็ด
ไม่ต้องใช้เดี๋ยวเขาพาไปจับแบบมือเลยเคยดูแบบเซียนหลังไหมเออเขาจะลงไปจับแบบในขี้โคลนอะไรเงี้ยปลาข้อปลาข้อ
อือหืออือหือ
กระโดดไปตะปบเลย โอเค
ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะที่สุพรรณเนี่ยพี่ชาติเนี่ยเขาลงรูปยั่วมาก
ใช่เขาไปแล้วอ่ะเออ
พี่ชาติเขาส่งมาว่าที่บ้านเขาเนี่ยที่สุพรรณเนี่ยเขาดูดบ่อแล้วเขาก็จะมีการไปจับปลากันอะไรอย่างเงี้ยตามพี่ๆน้องๆชาวบ้านเอาเป็นว่าไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านพี่ชาติที่บ่อปลาเลยดีกว่าแล้วมาดูกันนะคะวันนี้เราจะได้ปลาอะไรมาทำอาหารวันนี้พี่โบเตรียมเมนูส้มตำแซ่บๆมากินกับปลาย่างด้วยค่ะ
ใช่ อือหือ
ไป
Baby, why you leaving me? Baby, what you dumping me for? Is it because of him?
ไม่ได้
ฮะ
ตัวขับรถ
เห็นมันนอนกูจากนอนมั่ง อืม
ไม่ได้
นอนไม่ได้อ่ะ
ขับรถ
อ๋อสบายเหลือเกิน
Is it because of me? Won't you tell me, baby? Don't you leave me alone.
ป่ะ
พี่ชายสวัสดีพี่
พี่ชาสวัสดีค่ะ
จับปลาสี่ตัน
ถึงแล้วค่ะทุกคน โอ้โห เดี๋ยวไปดูกันว่าจะปลาเยอะแค่ไหน
เอ ไปดูกัน
ไหนพี่ชาติโพสต์รูปอะอวดปลาชะโดอะไรตัวสิบโลไหนพาไปดูหน่อยดิพี่
พี่เจี๊ยบเอาไปขายแล้วแต่มีมันมันมี
ขายแล้วเหรอ
ก่อนหน้านั้นทำไมไม่พูดแบบนี้วะเฮ้ยชู
ปลาช่อน คนเขามารับไหมหรือว่านี่ดูปลาช่อนนี่
สวัสดีค่ะ ไหน
โอ้
โอ้โห อันนี้คือแยกว่าเป็นปลาอะไรปลาอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่นี่อาแยกไว้นี่ก็ปลาช่อน
ใหญ่มาก
ปลาช่อนไม่สไลด์ลง
แล้วมีปลาอะไรอีก มีปลาช่อน
มีทุกปลาเลยมีปลาฉลาดปลา
ได้ร้อยโล
เอางี้
นิล
ปล่อยใหม่ๆก่อน
ทำไมอ่ะ
เออ
เดี๋ยวมาจับใหม่
มีอีกไหมอ่ะพี่ชาติ
หมีไปลง
นี่ก้นบ่อไปดูดิ
ตอนนี้ตอนนี้เหลือปลาอะไรบ้างดีกว่า
ไปดู
เพราะว่าตอนนี้เซียนยิ้มมา ปลาช่อนนี่
ให้โบลงได้ป่ะตรงนี้
จิ๊บจิ๊บ
ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
และนี่นะคะคือบ่อหู
นี่
ตัว
ผมไม่ทันแล้วนกนกแดกหมดแล้ว นกนก
ไปแข่งกับนก
เมื่อกี้นกคาบชะโดตัวงี้ขึ้นไป ตอนนี้ปลาเรามาช้าไปครับเขาเอาขึ้นมันกันมาหมดแล้ว
อ่า
แต่ลงไปเล่นได้อยู่นะ
ไม่ลงไปจับได้อีกมันยังมีมัน
แล้วชุดเราอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเงียบๆก่อนเดี๋ยวมันจะออกมาเดี๋ยวมันจะออกมา
ยังไม่หมด
อ่ะเอาเป็นว่า
Okay.
แต่งตัวก่อนเดี๋ยวแต่งตัวก่อน
ตอนนี้ เซียนยิ้ม เดี๋ยวให้เซียนยิ้มไปแต่งตัวแล้วมาวินิจฉัยว่าปลาเนี่ยมันแอบอยู่ตรงไหนนะพี่เขาจับกันเนี่ยไม่เห็น จริงๆแล้วมันมีตัว
เออมี
จ่าฝูงอยู่เขายังไม่เห็นกันต้องให้เซียนยิ้มมาหา
มีมันยังมีใช่นั่นไง ใช่นั่นไงนั่นไงไปเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนไป
ไปดิ
ก่อนจะลงนะฮะขอเบิกตังค์สองร้อยห้าสิบได้ไหมครับ
ทำไมคะ
ซื้อยาเกาให้นี่แดก
<laughs>
เป็นเกาแน่แล้วครับดูแล้ว
ทำไมอะเกาต้องกลัวปลาเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เกากลัวประมาณกลัวขี้โคลน
โอ้
ขี้ดินมันเข้าไปอุดเล็บปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นขี้มันจะเป็นเกาทันทีเลย
ย อ๋อโอเคไม่เป็นไรจ่ายได้สองร้อยห้าสิบ
ใช่ อ่ะ ไป
โอเคไปพร้อมยัง
ตัวเขาพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเหรอ
อ่างานเชื่อมอยู่ไหนครับ
ฮะ
งานเชื่อม
อ๋อเฮ้ยเอาถุงมือเชื่อมเลยเหรอ
อ่าไม่เดี๋ยวโดนเงี้ยงไง
อ๋อเหมือนคุณมีประสบการณ์
เออ โอ้ยเงี้ยงปลาเนี่ยไม่ใช่เรื่องล้อเล่น
คุณมีประสบการณ์จากครั้งที่แล้วเหรอ
ใช่
ไหนหันหน้ามาหน่อยดิโอ้โห ได้อยู่นะเซียนยิ้ม
ได้เวลาลง
ตัว
เดี๋ยวหาเซียนหน่องไปไหนเนี่ย
ขอปลาชะโดตัวใหญ่ๆอ่ะ
เหรอ ไม่ต้องหา
ทำไมอ่ะ
อยู่ในกระมัง
ไม่เหลือแล้วไม่ได้ตัวต้องเอาปลาช่อนก็ได้
โอเคเดี๋ยวไปดูกัน
ขอปลาช่อนสักตัวหนึ่งเพราะว่าวันนี้เราจะต้องมีเมนู ส้มตำกับปลาช่อนย่างเกลือ
ได้
จัดไป
โอเค นี่โยโอ้ขึ้นอย่างเงี้ยสบายนี่ นี่ เฮ้ยจับแบบไม่ต้องกลัวเลย
เนี่ยกลัวปะเนี่ย
นะ
ว้าย
โอ้ย
ว้าย
อ้า อ้าขึ้นเถอะขึ้นแล้ว
ตัว
ไปดีกว่า
เดี๋ยวยังไม่ได้ทันหาเลย
อ้า
นั่นไงโดนก็แล้ว
อ้าไปซื้อเขากินเถอะ อ้าตาม
ตำตีนครับ
เงียงตามโอ้ย
ตำจริงไหมเนี่ย ปวดเหรอ
โอ้ยปวด
เงี้ยงตำพี่ชาติเงี้ยงตำ
โอ้แล้ว
อ้า
ตีน ยังไม่ทันทำอะไรเลย
มึงขับรถมาร้อยกว่าโลมาเพื่อเอาเงี้ยงตำตีนเนี่ยนะ
เงี้ยงตำตีน
ลองยังหมา
ไปไหน
เงียงตามเต้น
เดี๋ยวค่อยไป
ตาช่วยด้วยตาเงี้ยงตำตีน
ตาบอกตาบอกต้องเอาเสา
พาราพาราพารา
พาราช่วยได้แม่บอกพาราช่วยได้
พาราพารา
แกปวดโอ้
ยังไม่ทันได้สักตัว
ยังไม่ทันได้ปลาเลยขวย
พี่ชาติพอจะเป็น ลูกลูกน้องได้ไหม
โอ้โหแม่งอ่อนกลับบ้านแล้วนะเดินกลับบ้านด้วย
เดินกลับบ้านแล้วเหรอ
กลับเลย เยี่ยม
ฮะ
อืม
แค่นี่
อ้า
แล้วจะไปสัก
ใครบอกกูจะสักกูแค่แปะแท็กทู กูแปะแท็กทูเฉยๆ
ตอนเงี้ยเหรอ
เออ
นี่มาแล้วบวมแล้วอ่ะ
ไอ้เก่า
เก๋าก็มา เฮ้ยเดี๋ยว
ได้แล้ว
อ้าวได้แล้ว
เอาแม่
เผามาเสร็จสับเลย
โอ้แม่ให้ปัตเตอร์
โอ้ขอบคุณครับ
แม่มีพัตเตอร์
เก๋าก็มา
พาราอยู่นู่นพาราอยู่นู่น
เผามาให้เสร็จสับเลย
แม่แม่
แกะเนื้อกินได้เลย
พาราอยู่นู่น
เอารถออก
ไปไหนอะ
ไปโรงพยาบาล
หาหมอ โอ้ยเว้ย หน่อยเดียวเอง
ตัวทำถ้าเขาไม่กล้าลงเลยอะ
โอ้โห โหมันเหมือนอยู่ในฝูงหนามอ่ะ
โอ้
เอาเป็นว่า
พร้อมปะ
เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด
เออ
มึงดูพี่เขากระเพกเหมือนกูเลย โอเคเจอเพื่อนแล้ว
อยู่กรุงเทพนั่งกินเหล้าอย่างเดียวก็ดีอยู่แล้ว
เอาเอาไป
ผมแย่ผมแย่
ไอสัตว์ไม่ได้งานแล้ววันเนี้ย
เพราะว่าตัวต้องไปลงตรงเนี้ยปลามันมาออเยอะเพราะว่าน้ำมันดูดมาตัวต้องไปลงที่คอกเออ
ใช่ เออไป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 เดี๋ยวแปะพลาสเตอร์ก่อนแปะพลาสเตอร์ก่อน
เอาไว้ เอาไป
ที่เหลือพา
เอาตัว เดินขยักขยักกันไป อืมนั่นแหละเออ อืม อืมเดี๋ยวเขาว่าถือกล้องให้
อ๋อเหรอ
ตัวเป็นคนจับ
อ๋อเหรอ
นู่นพี่เขาได้แล้วเห็นเป้าตัว
มา
นั่น
ลงไปเลยไม่ไม่มีเลนลงไปเลย เออเลยไม่มีวิ่งไปวิ่ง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 
โอ้โห
เออ นั่นแหละ เฮ้ยพวกเหลาอ่ะ ไอ้สัตว์ตัวดำใช่ไหมเนี่ย
ทำไมทำไม
ไอ้น้องยอมแพ้ได้ไงวะ
ตัว
ผมรีบ ผมรีบอยู่
อะไรเนี่ย
มึงใครเนี่ย
ใคร
มันขึ้นไม่ได้
ยิ่งอยู่นานยิ่งจมมามึง
อะ ดีนะเขาไม่ลงไปอ่ะ
ตัวตัวต้องลงมาเป็นเพื่อนเขา
เฮ้ยไม่ลงได้ไงวะ
พี่น้อง
ไปกล้องมานี่
พี่น้องลงมา
กล้องมานี่
แล้วจะเอาหัวปักทำไมอ่ะ
สู้ไม่ได้หรอก ไอ้เหี้ยคนจำไม่ได้แล้ว
ตัวเอา ตัวเหมือนเอเลี่ยนเลยตอนเนี้ย
คนจำไม่ได้แล้ว
ตัว สภาพอะไรเป็นอย่างเงี้ย
เดี๋ยวกลัว เอฟ ซี ไม่เชื่อว่ากูมา
เย็มเย็มเย็มสายสายมีปลานะแทงอยู่นั่นน่ะ
อ๋อ ทำยังไงอะ
เออเรียบร้อยได้แล้วหนึ่งต่อ
เฮ้ย ได้แล้ว นี่เป็นไง
อ่า
โอ้ตัวนิดนึง
เนี่ยมึงจับได้อะไรมึงเอาไปหมดเลยปลา
ตัว มาแล้วเขามาแล้วเดี๋ยวเขาช่วยตัวเองไม่ต้องกลัว
ดี เจ ไอ ลงได้
มา
ยืดๆแล้วก็ถือลงไป
เฮ้ยปลา
มีแต่ขี้โคลน
ปลากดเอปลากดโคตรเยอะเลยอ่ะ
ไม่ใช่ปลากดปลาขยง
เอาเหรอ
อัดอัดอยู่นะ
อยู่ไหม
ว้าว รับไม่ดีรับไม่ดี
เอาเอาเอา
โอ้
หลุดหูหน่อยเดียวเองเข้าหัวดิ
ตัว
ปั๊มตั้งนาน
โอ้โห
ไปไปตัวเดี๋ยวเราเพราะว่าจุดมุ่งหมายเราคือตัวเดียวไง
ไปไหน อ๋อตัวเดียว
เออ
อ้าวได้ทั้งแข่งแล้วเนี่ย ไป
<laughs> ไหนดูขอดูหน่อย
นี่ไง
โอ้ได้เต็มเลย
ใช่เอาขึ้นไปดูกัน
เลอะเลย
เอาวะเอาวะ ทางของตัวแล้ว
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วจะดับแล้ว
โอ้ เอาเว้ย อ๋อ
เออเร็วนี่กันหน้าเห็นป่ะเด็กเห็นป่ะป่าโง่นะ
นี่นะกองเชียร์
เร็ว
เดี๋ยวให้ดูกองเชียร์แล้วเกิน
เดินเดิน
วิ่งดิตัววิ่ง
โอ้เนี่ยวิ่งสุดแล้ว
เฮ้ยเร็วนี้เดี๋ยวมันดับ ด้วยความเร็ว
นี่ปลาบู
เออมึงก็ใส่ถังไว้เถอะจะบูจะแบกกันเร็วๆเขามาช้อนอยู่นู้น
นี่ นี่
เออ
อ่าเฮ้ยพี่ยิ้มได้ปลาบูแล้วมามามา
ได้จริงได้จริง
มามาฮึบ
จริงเว้ย
ไหนไหนไหน
ที่หลังไม่จ้างนะอย่าจ้างมานะ
มานะ ลงแล้วนะ
เอาเว้ย พี่ยิ้มเอาเลยเว้ย เอา
ปลาบูปลาบู
ไม่ใช่ช้อน
ฮึบ
นั่นมานี่แหละ ไม่ใช่
เฮ้ย สงสารแต่แม่ปลาบู อาศัยอยู่ เราก็ได้ค่อนข้างเยอะอยู่นะ
นั้นเหรอ วันนี้ขายเป็นหม้อพี่
โหบอกเลยว่าการจับปลาวิทปลาในบ่อขี้โคลนนี่เป็นการออกกำลังกายที่ สุดยอดเลย อ่ะไปทุกคนเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวไปดู ว่าพี่ยิ้มจะได้ปลาอะไรอีกนะคะแต่ส่วนพี่โบหุยตัว
เฮ้ย
นู่นปลาช่อนอยู่นู่น
ซ่อนไว้ไหน
นู่น เอ้ย
ฉลาดเห็นปะ
พี่เขาได้ปลาช่อน ตัวใหญ่มาก
ตัวเขาได้ปลากาย
ไหนอะเอ้ยพี่ยิ้มได้ปลากายโยนได้ปะล่ะ
รับดิ
กลัวหล่นอะ
รับดิ
เอ้ยนี่ไงพี่โบจับได้ ตัวเขาจับได้ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เร็วเร็วเร็วตามดิตามตาม
ตัว เอาเว้ย เฮ้ยโน่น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 มาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเว้ยเอาเฮ้ยอยู่สองตัวเลยเฮ้ย มาแล้วเขาดักไว้ให้แล้วนี่
ดักไว้ดิดักไว้ดักไว้
อย่าไปเอาแล้วเอา
ดักไว้ ดักไว้
ตัวเร็วเร็วดิตัวเร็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 วดิ
เอากล้องเพียงมันดิ เอากล้องเพียงมัน ไอ้ ไอ้เหนื่อย เอากล้องทุ่งหัวแม่งเลย
เกือบได้แล้วทุกคนขอตัว
ถุงมือเนี่ยดีมากเลยบอกให้
เมื่อกี้มันอยู่ตรงแถบตัวตัวหนึ่ง พี่ยิ้มได้ปลาบูอีกแล้วค่ะทุกคน
เยอะมันอยู่ในขี้โคลน ปลาช่อนได้แล
เย้
ว
นู่นอยู่ที่พี่อาจนู่น ตัว
อืม
สนุกไหม
อืม
ฮะ
อืม
ไม่หนุกเหรอ
อืม
พี่ยิ้มไม่อยากพูดอะไรแล้ว
อืมอืม ไม่ได้ไม่อยากพูดแดกโคอยู่มาแล้วเนี่ย
เอาแล้วตัวป่ะ โอ้กองเชียร์ เอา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 ตัวนี้ตัวนี้คอยดูนะฮึบว้าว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 
โอ้ยหน้าที่
นู่นนู่น
หน้าที่มึงกรีดอย่างเดียวหรือไง
ก็ให้กำลังใจไงไม่กล้าจับอะตัวมันใหญ่
หน้าที่มึงนี่มากรีดอย่างเดียวจริงๆ
ตอนนี้เป้าหมายของเรานะคะคือไปที่ถึงฝั่งให้ได้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่ยิ้มจับได้กี่ตัว
มีได้แต่ปลาบู อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มันอยู่ในดิน
จริงเหรอ
เนี่ยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยน้องเนี่ยตัวใหญ่มาก โอ้โอ้ยจริงเหรอเอาเฮ้ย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 เอาเฮ้ยใส่มาตัวใส่มาเร็ว
เฮ้ยเฮีย
ใส่มา ได้ปะ เฮ้ยพี่ยิ้มได้ทายากเลยเฮ้ยโชว์โชว์โชว์ตัว
เอาออกไม่ได้ขาติดขาติด ช่วยด้วยขาติด
ตัว ล้างน้ำหน่อยมันไม่เห็นตัวปลา
เอ้ยใส่ก่อนใส่ก่อน
โอ้ ของจริงตัวอย่าเพิ่งปล่อยมันนะ
อืมนี่
เอาไว้
นี่
ดูนะโอ้โห ขออีกทีหนึ่งตัว เอาโชว์ลุงสูงหนึ่งสองสาม โอ้โหเดี๋ยวขออีกทีขออีกทีโอ้โห ตัวเดียวพอกลับบ้านแล้วตัวถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
นี่บอกแล้วได้พี่เป็นผัวไม่อดตายแน่นอน
อุ้ยตัวจับได้ยังไงอะ
นี่ใส่ไป
เฮ้ยเฮ้ยตัวอย่าเพิ่งใส่ดิ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไม่อ่านเอ๊ะดูเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอ็ง พูดอย่างเงี้ยเอ็งเจ๋งเหรอ
ตัวตอนนี้เราได้ตัวหนึ่งตัวใหญ่ๆจิตใจเราเริ่มฮึกเหิมแล้ว
ไม่ไม่ฮึกเหิม
เอาเหรอ
ใช่
เราจะไปอีกสักสิบเมตรไหมล่ะ
เดินไปเรื่อยๆ
ไปไปไป ไหนๆก็มาถึงสุพรรณบ้านเองแล้วนะพี่โบจะให้ดูนี่ที่พี่ยิ้มจับได้ตัวใหญ่มากเห็นปะ
ไอตัวนี้แหละ
นี่ไง นี่ โอ้โห ยอดอ่ะ
สุดยอดไหม
ยอด เออนี่นี่เดี๋ยวดูวิธีการ การขึ้นบกได้ไวที่สุดเมื่อเราอยู่บนโคลนค่ะไปดูเลย พี่น้องถ่ายไว้ถ่ายไว้ นี่ดู พี่น้องวิธีการขึ้นจากโคลนได้ไวที่สุด ดูไว้น้องๆ เป็นไงเป็นไง
ไม่ไวเลย
ไว
แม่งโคตรเหนื่อยเลย
อีกนิดเดียวทุกคนเดี๋ยวเราไปขึ้นข้างบนกันเลยค่ะเดี๋ยวเราไปทำอาหารกินกัน
ขวาเลยขวาเลย
ไปลุย
ล่ะ นี่ถ้า ถ้าไม่บอกว่าบ้านอยู่บางการนี่ไม่รู้เนี่ย
โห
เฮ้ยจับได้แล้วว่ะ
ไซส์กำลังดีเลย
อืมเฮ้ยจับได้ได้ไงวะ
ตาหรือป่วย มันโดนตะกร้าบี้
นี่
เฮ้ย
มา
เฮ้ย ไอ้สัตว์เก่งกับผัวได้ไงวะเฮ้ยจับปลาสองตัวในมือเดียว
เป็นไง
สุดยอด
เป็นไงจับ
ปกติก็จับปลาสองมือนี่จับปลาสองตัวในมือเดียว
จับปลาสองตัว
นี่มันร้ายว่ะ
ยอดอะ
ทำไมมัน ไปทางไหนเนี่ย
นั่นแหละตรงมาเดียว
นี่เหรอ
ขึ้นมาได้แล้ว เป็นไงตัว
เฮ้ยจริงๆแล้วว่า
เราก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ถามอ่ะที่บอกว่าปลาไม่ต้องซื้อไม่ต้องมาหาก็ได้ปลาเนี่ยให้ไปก็ได้มีตัวสองตัวเยอะแยะไปลงมา
เก่งเก่ง
ไม่ได้คน
ทำไมเพื่อน
คนไม่เชื่อ
จริงเหรอ
มันไม่ภูมิใจพี่
แหมพี่ก็
โอ้ยโอ้ยขามามึงกูเดี๋ยวกูก็ลง เดี๋ยวกูก็ลงอีก
หายแล้ว
ไม่เป็นไร
ใช้เลย
เออ กูสั่ง
เดี๋ยวเรามาตำส้มตำกินกับปลาช่อนย่างสดๆเลย งมเองจากบ่อนะคะนี่ใส่พริกลงไปเอาเผ็ดไหม
โอ้โหบังไอ้สัตว์
โอ้โหพี่น้อง
เออนั่นแหละเออโอเคสวย
อืม อืม
จะบอกว่าเราทำให้ดูว่ามันแบบสดๆจริงๆเพราะเราย่างไปด้วยตำไปด้วยแบบนี้
อืม อืม
อืม แซ่บแน่
นี่
วัตถุดิบมีอะไรก็ใส่ลงไป
นี่
ปลาร้า
ว้าว
ดูนะทุกคน
โอ้ปลาร้าตัวเลยเหรอโอ้ย
เค็ม
เฮ้ย
ใครจะแดกก็แดกแต่กูไม่แดกคนหนึ่งแหละ
แดกกี่คนเนี่ย
เราตำเยอะเราตำเยอะมันก็เลยต้องใส่เยอะ
เยอะเหรอ กลิ่นโคตรโหดเลยอะปลาร้า
เอ้าปลาร้าเอ้ยไม่ใช่
ปลาร้าอะไรน้ำปลา
เค็มแล้ว เค็ม ผงนัว
เอา
อืม
โยนกันเราโยนเอ้า
อ้าวใครจะแดกก็แดกเอ้า อืม
ไม่แล้ว
อืมโอ้โห คนย่างแม่งไปไหนไม่รู้ อืม
เหมือนช่องอินโด
<laughs>
อื้อหือ
ไม่ได้แดกดีแล้วมาดูแล้ว
มะนาวไอ้มีดคมมากแม่
อ๋อหั่นแบบนี้ ก็แม่เขาบอกว่าคมสุดใจแล้ว อืม
โอ๊ยไปกลับบ้านดีกว่า
อืมกินไม่ได้แล้วล่ะ กินไม่ได้อืม
กล้วยนั่น เมื่อเช้าผมซื้อตอนเช้า
อืม อืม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  นี่อ๋อ
หน่อยก้มหน่อยก้มโชว์ร้องนมหน่อย
นี่ความเลยความเลยมับ
วับ
โอ้ย
สามสองหนึ่งไป
ว้าว <laughs>
และสุดท้าย
ปลาย่าง
อ่าสวย
โอ้สวย นี่
ไปกินกัน
เมนูช่อนเผากับส้มตำป่าเหรอ
มาดู
ไม่ใช่อินโด
นี
โอ้ย่เนื้อขา
เนื้อปลาแน่นมาก
ว
อ้าวชิม
ซิมเบิง เอ้ยคุณลองชิมเนื้อปลาเปล่าๆดูก่อน เป็นยังไง
สมกับการออกกำลังกายของมันจริงเลย
ไหน
แน่นเหรอ
เช้าฟิตเนสเย็นฟิตเนส
ขอลองหน่อยซิอันนี้ช่อนนาของแท้
อร่อยว่ะ
มด
ตัวโคตรเด็ดอ่ะ
จริงเหรอมันหวานหรือมันยังไง
โอ้ยโคตรหวาน
หวาน
เนื้อแม่งหวานจริง
เนื้อหวานโดยไม่ต้องน้ำตาล
เนื้อเด้งด้วย
ย้ายไม่ลองอ่ะ
อืมกินคู่กับส้มตำสิ
โดยระวังลงเตานะ
อ้อแบบบ้าน หืม
อืมอืม
เราก็เก็บของ เนื้อหวานจริงว่ะ
อืม
กินคู่กับส้มตำแล้วเป็นไง เด็ดไหม
เฮ้ยหม้อ
หุยแล้วข้างหลังเป็น background แบบทุ่งนาแบบโอ้โห คลาสสิกมากเลยอ่ะทุกคน
ขอลองขอลองส้มตำหน่อย มา
ไป
เนื้อไม่เนื้อไม่เค็มเนื้อหวานมาก
โคตรดีอ่ะ
หวานเจี๊ยบเหรอ
เนื้อหวานเลย
ดีมาก
ตามด้วยผัก
ๆใหญ่คุณได้ลอง
สดๆแบบนี้
เราอยู่จะลองว่า the best
อืม
ขอเกลือหน่อย
เอาเกลือจากปลาด้วยเหรอ
ไม่มันทำให้หวานกว่าเดิมอ่ะ
อือหือเนื้อแบบ
ไม่ไหวแล้วขอลองชิมบ้าง
มามามา ดูไส้ปลานี่เป็นพวงเลย
เนี่ยเห็นไหม
อ่า
วงปลานี่ออกรูตูดเลย
และเราย่างดีด้วยเพราะว่า
ไม่แตก
ไม่แตก
ถ้าไฟแรงไปจะระเบิด
เนื้อหวานเด้ง
ไง
อืม
ไง
นะ
หอม เออไม่มีกลิ่นคาว
ไม่มีข่าว
กลิ่นโคลนกลิ่นคาวไม่มี
แนะนำถ้าเป็นแบบเด็ดๆนะแค่นี้ไม่ต้องตำส้มตำ
ไม่ต้อง
พริกป่นมะนาว
อ่าพริกป่นมะนาวได้คลุกคลุกข้าวหรือข้าวเหนียวก็ได้
แค่นั้นเลย อืม
หมดเร็วสิ
หุยสีน้ำพริกมันก็คือไม่เหมือนกัน
ได้
แล้วคือมันเด็ดอะ
ตายแล้ว
ขวดโซดาเนี่ย
แบบนี้เจริญอาหารแน่นอน
หนูนี่อ้วนตายห่า
ครบลังนะเนี่ย
อ้วนตายห่า
ขอลองน้ำพริกด้านกับ
น้ำพริกแมงดา
ปลาหน่อย
ดูดิพี่ยิ้มไม่ไม่ไม่วางเลยอะ
แมงดาแม่งโคตรหอมเลย
แล้วแล้วปลามันมันหอมอะ
นะ หมดเร็วมากเลยปลา แล้วสุกหมดเลยนะตอนแรกนึกว่าไม่สุก
เนื้อปลามันดีมาก
แล้วปลาก็คือดีมากเลยเนาะปกติมันจะแบบเออมีกลิ่นคาวอะไรอย่างเงี้ยปลาบ่ออะไรเงี้ย
ใช่
ปลาที่นี่บอกเลยว่าเราเลือกแพอย่างดีเราเลือกจากแพที่แบบชั้นนำของประเทศมันจะไม่มีกลิ่นคาว
ทุกตัว ทุกตัวออกฟิตเนสทุกเช้า
อืม
อือหือ
เอาคุณแม่ทำให้
อ่ะเป็นยังไงตัวสำหรับวันนี้
จริงเหรอวะ จริง
สนุกมาก
อือหือ
ถ้ามาเนี่ยมันคือสนุกกว่านี้อีก
แล้วเราเก็บเองอ่ะเราเหนื่อยแล้วเราก็จะอร่อย
เรียกว่าทุกอย่างนี่คือของโปรดของพี่โบทั้งนั้นเลยอ่ะเออไม่ว่าจะเป็นนี่เลยน้ำพริกแล้วก็กุ้งจ่อมปลาจ่อมนะคะปลาย่างแบบหืมมันหอมอร่อยมากอ่ะไปติดตามตั้งแต่เริ่มต้นดูดเลยจนถึงขายได้เท่าไหร่นะคะอยู่ไปวันๆแล้วก็
ใช่ใช่ ได้เป็นหมื่น
พี่น้องอะไรนิงกี้พามั่ว
หน่องพามั่ว
น้องพามั่วนะคะมีจะมีเรื่องเล่าที่นี่หรือเปล่ากับการเป็นเกา
น่องพาหลอนวันนี้เรื่องเราติดหลอนครับ
ไปค่ะวันนี้ไปละบ๊ายบายสวัสดีค่ะ